สวัสดีค่ะ นี่คือช่องเบื้องหลังละครนะคะ วันนี้เราจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัปดาห์นี้ เราจะลงคลิปเกี่ยวกับทุเรียน แต่เป็นทุเรียนหมอนทองจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ พอดีขั้วหลุดแล้ว ได้เวลากิน มันจะมีขั้วอยู่อย่างเงี้ยอีกขั้วหนึ่ง แต่มันหลุดแล้วแสดงว่ากินได้ อันนี้คือหวานกรอบ นี่ลองชิมแล้ว ลองชิมแล้วเนี่ยเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ไม่แก่ด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เราจะมาเริ่มปอกกันเลย อันดับแรก ไม่ต้องตัดหัวหรอกมั้ง เดี๋ยวเราจะมาดูร่องก่อน โอ้ทุเรียนแทงตีนเมื่อกี้ เห็นร่องไหมเอ่ย เบี้ยวไปหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว ตากล้องอย่าลืมโฟกัสนะ เดี๋ยวลูกค้า เดี๋ยว เขาไม่เห็น เดี๋ยวผู้ชมไม่เห็น นี่นี่นี่ ห้าแง่ง แต่แง่งเนี้ยมันจะวิ่งตรงกลาง มันเหมาะสำหรับทุเรียนสุกมาก แต่เรายังไม่ค่อยสุกมาก เราก็จะมาหั่นเป็นพูๆกันดีกว่า เอาจุกออกดีกว่าเนาะ โอ้ย
ลูกนี้หนักกี่โลครับเนี่ย
ลูกนี้หนักนี่เลย สี่จุดสอง โล ลูกใหญ่มาก เราจะมาเริ่มหั่นกันเลย เราจะหั่นจากข้างภูก่อน ที่เขาแกะสวยๆ คือเขาหั่นจากข้างภูกัน แล้วค่อยเลาะตรงกลาง มือใหม่หัดปอกนะคะ ไม่ได้ปอกประจำแต่พอปอกได้ นี่เราก็จะเข้าข้างภูก่อน
กำลังเทนะครับ เสื้อสีเหลืองนะครับ เหมาะกับกำลังทุเรียนเลยเสื้อสีเหลือง
<laughs> วันนี้ใส่สีเหลืองพอดี ข้อมือต้องแข็งนะคะ ปาดลงไป ให้มันแบบเหมือนเราจะยกภูออกมา มันก็ยกจริงๆแหละ <laughs> ถ้ามีมีดปลายแหลมแล้วก็เล็กกว่านี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ที่บ้านหาไม่เจอ บ้านนี้หาไม่เจอ ไม่รู้ไปไหน เอาล่องล่องไปไหน เราต้องให้มันถึง แบบ เซาะเข้าไปถึงแกนกลางมันนะคะ ประมาณเอา เพราะว่าเราก็กะไม่ถูก นี่ฟังเสียงจบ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  กล้องตามมากล้องตามมา โอ้เหมือนจะกินเนื้อฝั่งนี้ไปแล้วนะเนี่ย โอ้โหชุชุชุเดี๋ยวเราจะ เอาไปทำทุเรียนทอดด้วย เพราะว่ามันไม่สุก มันไม่สุกเราจะสามารถทำทุเรียนทอดได้ แต่ถ้าเละเราจะทำทุเรียนกวน แต่ดูแล้วเราจะกินกรอบ อ่าได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อะชัว กิ้งจัง ยกภูออกมา เป็นไง ไม่ออกยังไม่ออก ติด เลาะเลาะใหม่ไอ้เลาะใหม่ เซาะเซาะเซาะเข้าไป แต่ดูท่าเหมือนเราปาดเนื้อเข้าไปหน่อยหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้ ซวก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  ซวกเข้าไป ได้ยังวะ เฮ้ย ชูชู มันติดตรงเนี้ยติดแถวๆเนี้ย เราต้องเอามีดกรีดให้เป็นร่องเดียวกันด้วยไม่งั้นมันก็จะออกยากแบบนี้ แอบดูก่อน โอ้ยข้างนี้โอเคแล้วไอ้ข้างนี้สงสัยยังไม่เจอกัน โอ้นี่ไงนี่ไง มีสองเลน เราตัด เราตัดเป็นสองเลนมันก็เลยไม่หลุด อ้าได้แล้ว ว้ายเข้าเนื้อ เข้าเนื้อนี่เลย <laughs> อันแรกอันแรกอาจจะไม่สวย
ดูภูผิด
ก็ตรงร่องนะ
แล้วทำไมตรงเราเป็นอย่างนี้อ่ะ
เออ แต่ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
อืม
ออฟเลยอ่ะ อ่า เราก็จะมา เอาออกมาเป็นพูๆกันเลยดีกว่า ตัดหางมันนะ ตัดหัวตัดหางเลยนี่ อืม แล้วก็เราจะตัดตรงนี้ ตรงกลาง แต่เราจะให้มันตั้งได้ อันนี้มันตั้งไม่ได้ เราก็ตัดตรงแกนออก อืม ตัดออกเยอะๆ เวลาลูกออกมันจะได้ เวลางัดตรงนู้นจะได้ออกง่ายๆ นี่โอ้ยทุเรียนทุเรียน <laughs> นี่ตั้งได้แล้วเห็นไหมเอ่ย แล้วก็เอามือจับอย่างนี้นะ แล้วก็กดลงไป นี่ ดูท่ามันจะมีร่องกลางตรงเนื้อทุเรียน เพราะว่าเรากดมีดลึก แล้วก็กดน้อยๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขาดยังวะ อืม รอ โอ้ กดน้อยไปหน่อย กรีดใหม่ อ่า น่าจะได้แล้ว ตรงไหน เออ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ตรงนี้ยังไม่ขาด อ่า นี่ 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 ฮาแนม น่ากิน น่ากิน อื้อหือ นี่ นี่ ต่อให้ดู ฮาเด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  หูสี่เม็ดน่ะ น่ากินจังเลย อ่า ตากล้อง
ดังกรวบเลย
<laughs> ตากล้องชิมจ้ะ
อืม กรอบมันอร่อยครับใช้ได้
อืม
ก็ยังไม่นิ่มแต่ก็รออีกนิดนึง
เม็ดแก่ด้วย เม็ดแก่ ทุเรียนอุตรดิตถ์เม็ดแก่จ้ะ
ใช้ได้
อืม เอาหูกันไหมกันไหมขอฟังเสียงหน่อยค่ะ
กรอบอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ผมไม่ชอบกินทุเรียนจริงๆเหม็นเหม็น เหม็นมากเหม็นมาก
เหม็นจริงๆเหรอคะ
เหม็นมากเลย
อืมดูท่าไม่เหมือนเหม็นเลยเนาะ
เหม็นจริงๆไม่เอาพอแล้ว
<laughs>
พอแล้วพอแล้วเหม็น
พอแล้วเหรอคะอ๋อ
เหม็น ไม่ค่อยชอบกินจริงๆอืม
อืม ไอ้ที่ถืออะไรคะน่ะ
เขาฝาก
เขาฝากเหรออืม
เขาฝากเขาฝากอันนี้เขาฝาก
ฝากกินหรือเปล่า
อืมไม่เอา
ฝากกินหรือฝากถือ
พอแล้วพอแล้วอืม
ฝากกินหรือฝากถือคะเนี่ย
ลุง ไม่เอา
เอาไม่ชอบกินทุเรียนต้องกินอันนี้
ชอบกันเลยวะ
<laughs>
หอม
ทุเรียนจากไหนคะ
จากอุตรดิตถ์นะครับภาคเหนือสั่งโดยตรงมาเลย กรอบหวานมันอร่อย
โอ้
สำหรับคนชอบกินกรอบ หรือชอบกินกรอบนอกนุ่มในก็รออีกนิดนึง ใกล้แล้วไม่เกินเย็นนี้นุ่มครับ
มาเรามามาปอกกันต่อดีกว่าปอกให้หมดลูกเลย โอ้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  ตากล้องไล่แมงวันให้ด้วยนะคะ เปลือกอย่าไปดูเปลือกอะ อ่ามาดูภูต่อไปนี่ตรงนี้ อ้อตรงนี้ตรงนี้อย่าหายนะตากล้อง
คง ยังคง สภาพไม่ครบ เฮ้ยอันนี้นิ่มอ่ะ อืมกินออกแล้วไม่ดีละต้องรีบกิน
กินออกแล้ว เราก็เหมือนเดิมเข้าร่องเหมือนเดิม
แต่อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันเปิดออกแล้วเราจะเลาะง่าย เออไอโฟนแบตหมดเอามาถ่ายถ่ายแอปไปทางที่ได้ตังค์อะ ถั่วเอาถั่วเอาถั่วจะไปแลกตังค์ ปอกทุเรียนกิน
นี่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 
แมงวันขโมยทุเรียนครับทุเรียนร่วง
เอ้า ดูแลแมงวันด้วย
เฮ้ยดูแลทุเรียนด้วย
<laughs>
ดูแลแมงวันด้วย
ต้อนรับแมงวันด้วย
นี่ครับภูที่สองง่าย
นี่ แต่แกะง่ายขึ้น อ๋อดาดา เจ็บเจ็บวางไว้ก่อน แกะให้หมดก่อน ปอกได้ไปสองภูนะคะ กินไปหนึ่งภูแล้วอีกหนึ่งภูอีกหนึ่งภูอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ สไลด์เมื่อวานว่าจะทำทุเรียนทอดแต่แบตหมด ก็เลยอดทำก็มาทำวันนี้เอา เดี๋ยวเอาตรงนี้ทุเรียนตรงนี้เพิ่มด้วย อ่าภูต่อไป นี่ อันนี้หมูเจาะกิน <laughs> <laughs> พูตรงนี้ก่อนก็กัน ง่ายกว่าเหลืออีกสามพูนะคะ ตรงนี้เลย เอาพูออกมาก่อน ข้อมือต้องแข็งนะคะ ข้อมือต้องแข็ง นี่นี่ เราก็จะให้มันเฉือนลงไปข้างข้างหลังเลย นี่ หมุน ตัดให้ขาด นี่
ใครชอบทุเรียนเข้ามาชมได้เลยนะครับ
โอ้ยกินเนื้อ อีกแล้ว ครึ่งเม็ดเลย
อันนี้ไม่เรียกกินเนื้อเขาเรียกว่าโดนเต็มๆเลย มือใหม่หัดปอกครับผม
ชอบดูเขาปอกแล้วมาปอกเอง
ชอบทุเรียนกดเม็ดถั่วนะครับ
<laughs> รอครึ่งเม็ดเลย
นี่ครับ โดนเต็มๆ
<laughs> นี่ แคะก่อน โอ้ยแคะไม่ออก
ครั้งนี้คือการรีวิวทุเรียนผ่าครึ่งเม็ดโชว์นะครับ ที่อื่นเขาผ่ากันไม่โชว์เม็ดที่นี่ผ่าโชว์เม็ดครับ
นี่ โอ้เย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  โอ้โหนิ่มนิ่มนิ่ม อืม <laughs> อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ มัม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  ตะกร้อไม่กินเหรอคะ
พอเต็มมาเต็มมือ
<laughs> เดี๋ยวเลาะตรงนี้ออกก่อนนะเสียดายอ้าวไปนู่นแล้ว ข้อมือต้องแข็งนะคะเน้นข้อมือต้องแข็ง อ่ะอ่ะ เอ้ยเอาเม็ดหล่นไม่เป็นไร อืม ภูนี้ครึ่งเม็ดเลยพ่อ <laughs> หั่นครึ่งเม็ดเลย มือใหม่หัดแกะ ต่อไปภูต่อไปภูสองภูสุดท้าย น่าจะ อืม พยายาม อย่าให้โดนเนื้อ
เรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าจะโดนเนื้อหรือไม่
จะเอ๋จะเอ๋ ทุเรียนหล่น เก็บก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวหมาขโมยไป
โอ้ดีนะ
ดีนะมันยังมีเปลือกป้องกันน่ะ อืม
ขอไม่ถั่วเป็นกำลังใจด้วยนะครับ กินถั่วนะกินทุเรียนกันอ่าตอนนี้ไม่ถั่วไม่มีกินทุเรียนแล้วกัน พยายามอย่าโดนเนื้อ มีดมันหนาแล้วมันก็เลยเลี้ยวยาก มันก็เลยโดนเนื้อเลย ข้างนี้ไม่โดน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยทุเรียนสมบูรณ์ที่สุดสมบูรณ์ที่สุดไม่มีโดนเนื้อ กดหัวใจรัวๆเลยครับถ้าชอบทุเรียน วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำทุเรียนทอดกันถ้าแบตเตอรี่ยังอยู่ครบ อันนี้คือทุเรียนที่สไลด์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทอดกันตอนนี้กำลังผ่าทุเรียน โดยช่างผู้ชำนาญการมากว่าสองวันโดยการดูเอาชำนาญการดู เฮ้ยเฮ้ยเข้าเนื้อ นิดนึง ตอนนี้เรากำลังรีวิวสดถ่ายทอดสดเพื่อให้คนชมอยากกินทุเรียนสาวไทยต้องอวบนะครับอย่าผอมๆสมัยนี้นะฝน อวบเข้าไว้ครับโอ้ยกลางทุเรียนเลยอ่ะ นี่ไม่อวบแล้วนะคะอวบเหมือนคนนี้ครับนี่นี่อวบ อวบ ถ้ารุ่นนี้ก็พายุมาก็ไม่มีปัญหานะครับกำลังอวบ ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักอยู่ที่ นี่ครับพี่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินทุเรียนเท่าไหร่ครับเฮ้ยน้องมันดูแลเป็นดี ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก่อนสวยสุด สวยสุดแล้ว หามุม ตัดหัว ตัดท้าย แล้วก็ตัดตรงนี้เพื่อให้มันตั้งได้ตัดแกนออก จับเหมือนเดิม ชอบทุเรียนระเบิดหัวใจเลยครับ ชอบคนถ่าย ชอบคนถ่ายกรุณาช่วยติดตามด้วยนะครับและกดไม่ถั่ว ว้าว หูนี้ต้องเป็นหูที่สวยที่สุด เราซูมเข้าในทุเรียนอย่างชัดๆไม่มีโดนเนื้อเลยสวยงามเอาแกนออกก่อน แกนนะเอาออกไม่ได้มันจะเอาเนื้อออกไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังรีวิวทุเรียนกันอย่างสดๆ นี่ภูที่สองสวยงาม เดี๋ยวภูนี้ไปก่อนนะ
ก็ดูดูเอานะครับว่า ตัวขนาดนี้กินทุเรียนเขาไม่ค่อยชอบกินทุเรียนเลยดูดิ
<laughs> อ่ะทำต่อไป โอ้โอ้โอ้เอาไม่ได้
อันนี้ทุเรียนจากที่ไหนนะครับ
อุตรดิตถ์ค่ะ สั่งตรงจากสวนเลย
ของทุเรียนอร่อยทุเรียนดีต้องที่
อุตรดิตถ์มีหลงลินด้วยนะแต่แพง
หรือใครมีทุนทรัพย์สูงก็ไปที่เมืองนนท์นะครับจังหวัดนนท์
พักนี้ทุเรียนหลงหลินก็แพงด้วย แต่มีพันธุ์ใหม่ด้วยนะ พันธุ์ไหลหัวดง มีสามต้นในจังหวัดอุตรดิตถ์ เนื้อจะออกสีส้มๆแต่ สีสีของเนื้อมันออกสีส้มแต่ไอ รสชาติไม่รู้เป็นยังไง ยังไม่เคยลองเหมือนกัน
นี่แค่สามต้น
มีแค่สามต้นในอุตรดิตถ์ น่าจะแพงน่าดูอ่ะ ฮะดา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 ดำ เทม เทม
โดนเม็ดเต็มเต็ม
เอาไว้ฉีกครึ่งไง
โอ้
<laughs>
ใครชอบทุเรียนเนื้อไหนสามารถคุยกันได้นะครับกรอบนอกนุ่มในเนื้อเละเนื้อหวานเนื้อกรอบ
อ่า
ติดตามชมและกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำทุเรียนทอดกันสดๆ
อ่า
ตอนนี้เรากำลังทำการแกะเนื้อทุเรียนออกมาก่อน
ทะลัง
ชอบกดติดตามด้วยนะครับหรือถ้าใครมีเม็ดถั่วก็แบ่งๆกันกินเนาะเดี๋ยว
หวานกรอบหวานกรอบ
เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเม็ดทุเรียนกันนะ
นี่นี่แบบหวานกรอบ นะอีกอีกภูนึง
โอ้ my god ที่เห็นรูตรงกลางนี่คือเจาะชิมก่อนนะครับ
เจาะดูว่าใช้ได้ยัง ตากล้องปัดด้วยสิตากล้อง
กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีทุเรียนให้ดูอีกตั้งสามลูกไม่เหลือสองแล้วเนาะหนึ่งฮะ ไม่ได้หนึ่งอ่ะแล้วเมื่อวานเผาไปหนึ่งอ๋อเออใช่เผาหนึ่งมาสามวันนี้แกะหนึ่งก็เหลืออีกหนึ่งอืม คลิปหน้าเดี๋ยววีโอช่องเราจะแกะทุเรียนโชว์ ตอนนี้คุณกำลังชมภาพในระบบ ทรี ดี ถ้ามีกลิ่นถ้า
คุณสามารถมีรับรับชมกลิ่นได้
รับกลิ่นได้ คุณจะหอมกับมัน
โอ้ดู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 
ทาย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 
ดูดูหน้าคนทำฟินมากแล้วครับกลิ่นทุเรียน
<laughs> โอ้ย ทาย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  นี่ทุเรียนอุตรดิตถ์จ้า หมอนทองอุตรดิตถ์ ก็วันนี้ก็ปอกเสร็จแล้ว ฝากกด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ช่องไหนครับ ช่องไหนครับ
ฝากอะไรนะ เบื้องหลังละคร อย่าลืมกดฝากด้วยฝากด้วย ขอบคุณค่ะ
อ่า